เสียไปให้ผู้ชายนานเรื่องเมียอยู่บ้านไกลบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพอบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่า มันสิเป็นเวรกรรม คนสิเมา นินทา หล่อสำไดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหลอกไอ้มีภรรยา ไม่สู้ผัวเขาเมียอายสินักมา บ่เอาผัวไผให้ไปเป่าสร้างสาฉันอายไปนา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมี บ่เอาได้ มาเมียมาเลยอยากให้ ใจบ่ใจบ่ลับลับหล่อหล่อหน้าละว่ามันละเตออย่ามาพบสอนมาละบ่อีอายเอ้ยอยากให้อีหลีมาเมียพี่มาเลยเอาสิพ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 าได้ เอาไปเปิดเมียมา
ค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทันได้ออกมานะคะ ขอเรียนเชิญเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทาง เอ่อกองทุนของเรานะคะ เตรียมความพร้อมให้กับพี่น้องทุกท่านแล้วนะคะ ขอเชิญเลยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ออกมานะคะ ตอนนี้อาหารของเราพร้อมแล้วนะคะ ทางกองอำนวยการเอ่อที่รับ เอ่อของขวัญนะคะ ก็พร้อมนะคะ พร้อมต้อนรับทุก